พี่น้องครับอะไรคือความคิดเกี่ยวกับตัวของท่านเองครับ2 ซามูเอลบทที่9ข้อ8บอกว่าเมฟีโบเชทกราบดาวิดอีกครั้งแล้วกล่าวว่าท่านเมตตากับข้าพเจ้ามากผู้เป็นผู้รับใช้ของท่านและข้าพเจ้าไม่ดีไปกว่าสุนัขที่ตายแล้ว เมฟีโบเชทเกิดในราชตระกูลเป็น พระราชนัดดาหรือหลานของกษัตริย์ซาอูลแต่หลังจากที่บิดาของท่านคือราชโอรสโยนาธานและกษัตริย์ซาอูล ถูกฆ่าในสนามรบท่านก็ ประสบอุบัติเหตุและเป็นง่อยและลงเอยด้วยการต้องอาศัยอยู่ในสลัมในเมืองโลเดบาซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาเมืองที่ยากจนที่สุดในเวลานั้นเมฟีโบเชทยอมให้จุดย่ำแย่ที่สุดในชีวิตของท่านเป็นตัวบ่งชี้ความเป็นตัวตนของท่านโดยที่ลืมไปว่าตัวเองเคยเป็นใครและกลับมองเห็นตัวเองไม่ได้ดีอะไรมากไปกว่าสุนัขที่ตายแล้วเขาคงจะดำเนินชีวิตทั้งชีวิตของเขาด้วยท่าทีพ่ายแพ้และขาดแคลนถ้าดาวิดไม่นำท่านมาอาศัยอยู่ในพระราชวังและมอบคืนทุกๆสิ่งที่เป็นของ พระอัยกาหรือปู่ของท่าน ฉันเป็นลูกของกษัตริย์ท่านอาจจะผ่านเวลาของความผิดหวังและรู้สึกเหมือนเป็นผู้ที่ถูกทำร้ายคิดว่าฉันไม่มีความสำคัญไม่มีคุณค่าไม่สมควรได้รับสิ่งดีและคิดว่าฉันมีแต่ความเสียเปรียบแต่ท่านต้องกำจัดการมองเห็นตัวเองว่าเป็นสุนัขที่ตายแล้วให้ออกไป เพราะจอมกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งปวงกำลังจะนำท่านกลับไปสู่พระราชวังและกู้คืนทุกสิ่งที่เป็นของของท่านในฐานะเป็นทายาทของพระองค์กษัตริย์นั้นคือองค์พระเยซูคริสต์ท่านเป็นลูกของพระเยซูพระองค์กำลังหนุนใจท่านว่าท่านมีเชื้อสายของกษัตริย์ในสายเลือดของท่านและมีมงกุฎแห่งความโปรดปรานอยู่บนศีรษะของท่านให้ท่านเริ่มมีความคิดว่าฉันเป็นลูกของกษัตริย์ท่านมีความสำคัญท่านมีคุณค่าและท่านได้รับการให้อภัยแล้วท่านมีพระพรและชัยชนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระบิดาของพวกเราและทรงระบายลมปราณของพระองค์เข้ามาในชีวิตของพวกเราโปรดทรงช่วยพวกเราด้วยให้เลิกเชื่อคำโกหกต่างๆที่บอกว่าเราเป็นผู้เป็นเหยื่อที่ถูกทำลายและไม่คู่ควรใดๆเลยที่จะรับพระพรจากพระองค์ลูกเชื่อและประกาศว่าลูกเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์สูงสุดและลูกกำลังก้าวไปสู่การมีชีวิต อยู่ภายในพระราชวังของพระองค์ในนามพระเยซูเอเมน